ดูกันต่อนะคะกับ China Mobile ค่ะ เวลาใครที่ไปเที่ยวที่ประเทศจีนนะคะ ก็จะรู้จักกันดีในเครือข่ายเขาเป็นยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมของจีนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะไป จดทะเบียนนะคะในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เพราะเกิดอะไรขึ้น มีประเด็นตั้งแต่ยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เขาดูเหมือนว่าจะขึงขังจากบริษัทยักษ์ใหญ่จากทางด้านของจีนเหลือเกินนะคะอ่ะเขามีแผนที่จะไปขายหุ้นนะคะในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่เกิน 964.8 ล้านหุ้นก็สักประมาณ 4.5% นะของหุ้นที่บริษัทมีทั้งหมด China Mobile เนี่ยยังไม่เปิดเผยราคาหุ้นที่จะขาย แต่คาดว่าน่าจะระดมทุนได้สักประมาณ 6.06 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ความคืบหน้านี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐเดินหน้าปลด China Mobile แล้วก็ยังมีบริษัทโทรคมนาคมอีก 2 ราย China Telecom แล้วก็ China Unicom ออกจากตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นนิวยอร์กออกมาปฏิเสธคำอุทธรณ์ของผู้ให้บริการโทรคมนาคมจีน 3 รายนี้ ที่เขาอุทธรณ์ไปบอกขอให้ยกเลิกการปลดเขาออกเถอะนะคะภายใต้คำสั่งของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอ้างเหตุผลเรื่องภัยคุกคามด้านความมั่นคงของชาติ ขณะที่รัฐบาลของสหรัฐชุดใหม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคำสั่งดังกล่าวนะคะ ก็ปล่อยไปเหมือนเดิม เมื่อมีนาคมที่ผ่านมาไชน่าเทเลคอมก็ประกาศแผนจะระดมทุนประมาณ 4.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยการขายหุ้น 1.21 หมื่นล้าน หุ้นในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เหมือนกัน บริษัทระบุค่ะว่าจะนำเงินที่ได้เนี่ยไปพัฒนาเครือข่าย 5G นะคะ รวมถึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีคลาวด์นั่นเองนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆ นะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ